สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูสาลี่ใครแล้วบ้างค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง My Family นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับพ่อแม่ได้นะคะ สอง ออกเสียงคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวได้ สาม บอกโครงสร้างประโยคที่ใช้พูดแนะนำสมาชิกในครอบครัว อ่า My family อ่า นักเรียนดูสิคะ อันนี้คือใครเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า พ่อ พ่อภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า father นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ father เก่งมากค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ เราจะ เอ่อ เราจะได้ยินคุ้นชินมากกว่าคำว่า father นั่นก็คือคำว่า dad นะคะ dad ต่อไปค่ะ คำว่าแม่นะคะ mother อีกคำหนึ่งนะคะ ที่เรียก เอ่อ ที่ใช้เรียกแม่ก็นอกจากคำว่า mother แล้วมันก็จะมีคำว่า mom mom อ่า อ่า ให้นักเรียนดูนะคะ ประโยค ประโยคนี้ สมมติถ้าเกิดเราอยากจะบอกว่า นี่คือครอบครัวของฉัน เอ้ย นี่คือคุณพ่อของฉัน นักเรียนจะต้องพูดว่าอย่างไรคะ This is my father. This is my father. อีกอย่างหนึ่งนะคะ This is my dad. This is my dad. ถ้าเราต้องการจะบอกว่าเนี่ยคือแม่ของฉันนะ เราจะต้องพูดว่า This is my mother. This is my mother. อีกประโยคหนึ่งนะคะ This is my mom. This is my mom. อ่า ถ้าเกิดเราต้องการถามว่าคนนี้คือใคร เราจะเราจะถามว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนถามเราว่า Who is this? Who is this? เราก็ต้องตอบว่า This is my อ่า Who is this? อันเนี้ยเขาถามว่าเนี่ยคือใครเนี่ย คนเนี้ยคือใคร Who is this? เราก็ต้องตอบว่า อ๋อ This is my father คนนี้ก็คือพ่อของฉันนั่นเอง อ่า Who is this? เราก็ต้องตอบว่า อ๋อ Who is เอ้ยโทษนะคะ This is my mother คนนี้ก็คือแม่ของฉันนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ โครงสร้างประโยค My family นะคะ อ่า father mother วันนี้เราจะเรียนรู้แค่ father กับ mother ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ อ่า This is my father คนนี้ก็คือพ่อของฉัน This is my mother คนนี้คือแม่ของฉัน อ่า ให้นักเรียนทำไมคะ เรียงประโยค คุณครูจะสลับ อ่าคำมาให้ในหนึ่งประโยคเนี่ย ให้นักเรียนทำไมคะ เรียงให้ถูกต้อง อันนี้โจทย์ที่กำหนดให้คือ is this father my ให้นักเรียนเรียงใหม่ให้มันถูกต้องนะคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ This is my father อ่า ต่อมานะคะ Mother is my this จะเรียงใหม่ว่าไงคะ ติ๊กตอก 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 อ่า เก่งมากค่ะ This is my mother ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำไมคะทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำไมคะ วาดภาพพ่อกับแม่ลงในสมุด พร้อมเขียนประโยคลงไปนะคะ อ่า ให้นักเรียนวาดภาพทำไมคะ คุณพ่อคุณแม่ลงไปในสมุด แล้วให้นักเรียนเขียนประโยคใต้รูปภาพว่า this is สมมตินักเรียนวาดรูปภาพคุณพ่อมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนใต้ภาพว่า this is my father วาดภาพคุณแม่เขียนเขียนใต้ภาพว่า this is my mother ลงในสมุดที่คุณครูแจกไปนะคะ อ่า การพูดสรุปนะคะ การพูดแนะนำสมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่า Who is this? เราก็ต้องตอบว่า This is my father ถ้าเขาถามว่า Who is this? เราต้องตอบว่า This is my mother mother ก็คือแม่ This is my father ก็คือคุณพ่อนะคะ อ่า เป็นไงบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจ <coughs> หรือยังคะว่าคุณพ่อในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า father คุณแม่ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า mother นะคะ คุณพ่อในภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่า father แล้วก็มีคำว่า dad ส่วนคุณแม่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mother กับ mom นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย